สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์สิทธิพงษ์ปิวผ่อง มาจากวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด แผนกวิชาช่างเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ใน อี พี ที่ สาม ที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องขององค์ประกอบของ Cloud Computing ใน อี พี ที่ สี่ นี้คือก็คือจะมาเรียนรู้ของ Cloud Computing กันนะครับ คือในเรื่องของบริการ Service Virtualization และ Hosting Cloud Service ก็คือการเข้าถึงข้อมูลหรือแอปพลิเคชันผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เช่น Google Drive เอ ดับเบิลยู เอส Virtualization ก็คือการจำลองระบบคอมพิวเตอร์ เช่นการสร้างเครื่องเสมือนเพื่อทำงานหลายระบบบนฮาร์ดแวร์เดียวนะครับ Hosting การใช้พื้นที่จัดเก็บเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แกนหลักอธิบายว่าก็คือ Cloud Service เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ผู้ให้บริการจัดเตรียมไว้ให้คือมี สาม รูปแบบหลักนะครับ SaaS ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปพร้อมใช้ตัวอย่าง เช่น Gmail Microsoft สามหกห้า Zoom PaaS แพลตฟอร์มสำหรับนักพัฒนาตัวอย่างก็คือพวก Google App IaaS ก็คือโครงสร้างพื้นฐานเสมือนนะครับ ก็คือตัวอย่างก็คือจะเป็นพวก Amazon Google แล้วก็ภาพประกอบภาพกราฟิกเปรียบเทียบของพิซซ่านะครับ พิซซ่ากับ service นะครับ เพื่ออธิบายความแตกต่างของแต่ละโมเดลได้อย่างชัดเจนนะครับผม ต่อไปนะครับ Virtualization นะครับ ก็คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ทุกคนคุณสมบัติของ Cloud Computing นะครับอาคำอธิบายคือคือเทคโนโลยีที่ใช้สร้างทรัพยากรเสมือนนะครับ Virtual Resource นะครับขึ้นมาบนฮาร์ดแวร์จริงนะครับ เพียงชุดเดียวทำให้ฮาร์ดแวร์ซึ่ง หนึ่ง ชุดสามารถทำงานได้เหมือนเป็นฮาร์ดแวร์หลายชุดนะครับ การทำงานภาพก็คือภาพด้านล่างนี้ก็คือแสดงให้เห็นลักษณะของเซิร์ฟเวอร์จริงเพียง หนึ่ง เครื่อง สามารถถูกแบ่งออกนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์เสมือนได้นะครับหลายตัวได้อย่างโดยที่แต่ละตัวนี้สามารถทำงานได้อย่างมีอิสระและมีระบบปฏิบัติการ รวมถึงแอปพลิเคชันของตัวเองนะครับ โดยไม่รบกวนการทำงานของเครื่องอื่นนะครับผมต่อไปข้อจำกัดหรือบริการของ Hosting กับ Cloud Hosting นะครับ บริการ Hosting ก็คือเป็นการให้บริการพื้นที่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับเก็บข้อมูลเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันของคุณนะครับ แต่มีความแตกต่างจาก Cloud Hosting อย่างชัดเจนในแง่ของการยืดหยุ่น การคิดค่าบริการและความน่าเชื่อถือได้นะครับ Hosting แบบเดิมเนี่ยก็คือการเช่าพื้นที่บนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับที่มีการกำหนดสเปคขนาดพื้นที่ไว้ตายตัวแล้ว ส่วนคำเปรียบเทียบก็คือเหมือนการเช่าห้องพักรายเดือนที่ขนาดห้องคงที่ไม่สามารถขยายหรือลดพื้นที่ได้ตามความต้องการครับ ข้อจำกัดความยืดหยุ่นมีจำกัดหากเว็บไซต์ของคุณมีผู้เข้าชมจำนวนมากในช่วงเวลาหนึ่ง คุณไม่สามารถเพิ่มทรัพยากรได้อย่างรวดเร็ว ส่วนการคิดค่าใช้จ่ายนะครับ จ่ายเป็นรายเดือน หรือรายปีในอัตราคงที่แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้ทรัพยากรเต็มจำนวนก็ตามนะครับต่อไป Cloud Hosting นะครับ ก็คือการเช่าพื้นที่บนทรัพยากรเหมือนที่ถูกรวมไว้ในกลุ่มใหญ่ทำให้สามารถบริหารจัดการและปรับขนาดได้แบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือเปรียบเทียบเหมือนการใช้บริการโรงแรมนะครับ ที่คุณสามารถจองห้องพักหลายห้องเพิ่มขึ้นได้ทันที ในวันที่แขกมาเยอะ และคืนห้องในวันที่แขกน้อยลง คุณสมบัติเด่นของ Elasticity นะครับ สามารถเพิ่มหรือลดทรัพยากรได้ตามความต้องการรวดเร็วและอัตโนมัติทำให้เว็บไซต์ยังคงทำงานได้อย่างราบรื่น แม้จะมีปริมาณผู้เข้าชมจำนวนมาก การคิดค่าใช้จ่าย จ่ายตามปริมาณทรัพยากรที่ใช้จริงในแต่ละช่วงเวลาเท่านั้นทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่า ความน่าเชื่อถือนะครับ เนื่องจากใช้ทรัพยากรจากหลายเซิร์ฟเวอร์พร้อมกันทำให้มีความเสถียรทนทานต่อความผิดพลาดสูงกว่า หากเซิร์ฟเวอร์ใดล่ม ระบบจะสลับไปใช้เซิร์ฟเวอร์อื่นในกลุ่มได้ทันทีนะครับผมสรุปว่า Cloud Service เนี่ยคือบริการที่เราใช้ซึ่งถูกขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยี Virtualization และเป็นวิวัฒนาการขึ้นต่อไปของ Hosting นะครับเป็นไงกันบ้างครับที่เราได้เรียนรู้กับเรื่องนี้นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆคือจะเกี่ยวกับ Cloud Service ก็คือทางด้านของการบริการนะครับผมครับ แล้วก็เป็นวิวัฒนาการในเรื่องของการการจัดเก็บข้อมูลนะครับผมครับ สรุปใน อี พี ที่ สี่ นี้คือเราพูดถึงเรื่องของ Cloud Service ในงานด้านบริการนะครับ ขอจบ อี พี ที่ สี่ เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ